มันโอบได้เหรอวะเพราะมันมีที่กั้นถูกไหม
ใช่มันโอบได้ใช่ไง
โอบได้โอบได้ทำได้
จริงๆมันไม่สบายหรอกมันจะเป็นท่าที่แบบท่าแปลกๆท่าไม่สบายแต่ด้วยความที่โอ้ยอยากโอบจังเลยว่าอะไรเงี้ยมันจะอยู่เงี้ย
ถ้าแปลกๆอ่ะ
มันจะอยู่เงี้ย
ใช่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 
แล้วเราก็จะเอาหัวเขามาซบเราจะนั่งอยู่เงี้ยเป็นชั่วโมงก็ได้นะพี่โอ้ยมีความสุขจังเลยว่าอะไรเงี้ย
อืม ใช่ ชาไปหมดเลยอ่ะ
แล้วก็หอมเขาแล้วก็หอมหูเขาก่อน
เออ เออหอมหมูก่อน
หอมหูแล้วก็หอมแก้มอะไรเงี้ย
หอมหมูเออ
หัวหูแล้วก็มา
ใช่ ไม่ใช่
อ๋อ แค่นั้นคือแค่นั้นแค่นั้นแค่นั้นคุณได้ข่าวว่าพอนัดกันไปดูหนังอะคุณใส่สูทไปดูหนังเลยเหรอ
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวคุณม.4 ไหมอ่ะ
ม.4 ม.4 ม
คุณใส่สูทไปดูหนัง
ม.4 ใส่สูทไปดูหนัง
.5 ใส่สูทพี่ลองจินตนาการนะเสื้อยืดสีขาว
อืม อืม
คอกลม
อ่า
ซื้อสูท500แต่ก่อนซื้อสูท 500มาใส่
สูท 500 โอ้ อ่า
กับกางเกงยีน
อ๋อ
เสื้อสูทสีดำนะ
ยีนสียีน
อ่า
กางเกงยีนสียีน
ไหม อู้เสลอมากเลย
อืมสียีน
ถุงเท้า กางเกงยีนรัดรูปกางเกงยีน
อ่า
อืม
ขาเดฟ
อ่า
ถุงเท้าสีขาวยาว
โอ้
คัดชิวคู่ละ500
คัตชู
เออ
แต่ก่อน
สีอะไร
คัดชิวสีดำครับสีดำ
ดำหมดดำชุดดำเสื้อชั้นในขาว
ยีน
ดำยีน
ดำขาว
ขาว
คิดว่าตัวเองหล่อมากตอนนั้นน่ะ
นี่คุณไปงานลีลาใช่ไหมเนี่ย คุณไปดูหนังนะ
แล้วใส่
รอบดึกรอบเย็นรอบอะไร
รอบเที่ยงเลยพี่
รอบเที่ยงรอบเที่ยงใส่สูทไปดูหนัง
โอ้ยสูทดำกางเกงยีน
แล้วรถขี่เวฟแต่ก่อน
เวฟ
ไม่ใช่รถกระบะรถเก๋งนั่งในแอร์นะพี่
สภาพเวฟใส่สูท
ฮอนด้าเวฟ
เวฟ 125แต่ก่อนน่ะ
อ๋อฮ
โอ้โห
แล้วรถผมไม่ใช่
อนด้าเวฟ
หนักแล้ว
สีดำสีขาวนะ
อ่ะ
สีน้ำเงิน
โอ้โหตัดกับสีดำโอ้โหหนักนะเนี่ย
แต่มันดีที่มันมีเพื่อนผมอีกคนหนึ่งก็ใส่เหมือนกัน
อ่า
แต่เพื่อนผมจะเป็นอีกเฉดสีหนึ่ง
ใส่สูทเหมือนกัน
สูทสีเทา
แล้วไอ้นั่นมีคู่ไหม
มี คู่กัน
สองต่อสอง
สูทสีเทาเสื้อสีขาวกางเกงสีดำขี่รถมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกเซ็ตผมอย่างดีเลยนะ
แต่ใส่หมวกกันน็อก
ใส่หมวกกันน็อก
อ่า
ถอดหมวกกันน็อกออกเหงื่อ
เปิดออกมาไม่แฟบเหรอ
เพื่อนก็อีกคันหนึ่ง
เต็มเพื่อนอีกคันหนึ่ง
ผู้หญิงซ้อน
เพื่อนก็ฮอนด้าเวฟสีฟ้า
อ่า
แล้วไงพอเข้าไปในโรงหนังแบบจับมือไหมเดินจับมือไหม
อยู่แล้วครับ คือมันเป็นเรื่องธรรมดาคือจับมือโอบแต่ก่อน
นะ
ถ้าทุกคนเห็นว่าอันนี้คือแฟนนะ
แฟ
อ่
อะไรเงี้ยแฟนนะแฟนนะอะไรเงี้ย
น
า
ก็เข้าไปในโรงหนังทั้งสองคู่เขานั่งด้วยกัน
อืม อ๋อ
ไงต่อ
ไม่ให้เขานั่งด้วยกันนะผมกับเพื่อนนั่งติดกันเขาต้องมานั่งฝั่งนี้
อ่า อ่า
ใช่เดี๋ยวมันคุยกันผู้หญิงคุยกัน
อืม
ไม่ใช่คุยกันเดี๋ยวเขาเห็นครับเวลาทำอะไรกันเดี๋ยวเขาเห็น
ทำอะไรจะทำอะไร
นี่ไงผู้หญิงอย่างเงี้ยผู้ชายมันนั่งฝั่งนี้ไง
เออ เออเออ
ผู้หญิงฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่
เออ
มันจะแยกกันงี้
แต่ถ้าเกิดผู้หญิงอยู่ฝั่งนี้ผู้ชายฝั่งนี้
มันก็หันมา
พี่อายไหมล่ะเอาอย่างเงี้ยผมอยู่กับแฟนสมมติพี่อยู่กับแฟนเงี้ยแล้วเวลาเราทำอะไรเงี้ยแล้วมันไปมองเห็นหน้าเพื่อน
เออ เออ อ่ะ
แบบหันมาไอ้นี่ใส่สูทดำ
มัน ใช้อารมณ์หมดอารมณ์หมดอ่ะ
โอ้ยไอ้สูทเทาไอ้สูทดำ
ไอ้สูทดำไอ้สูทดำ
ผมคิดว่าในยุคนั้นน่ะที่ที่หนึ่งที่ติด top ในการสวีทของหนุ่มสาวก็น่าจะเป็นโรงหนัง
โรงหนังโรงหนัง
ใช่มันเข้าแล้วดูแบบ
ใช่
เป็นที่มืดๆอย่างงี้
ดีนะที่กล้องไม่เยอะไม่งั้นเขาเก็บไฟล์ไว้ตายทุกวันนี้
เขามี
เฮ้ยเขามีแต่เขายังไม่เผย
ฮะ เขายังไม่เผย
รู้เรื่องไหมดูเรื่องอะไร
ผมจำไม่ได้เพราะผมไม่ได้ดูเลย
ไม่ได้ดูเลย
ผมดูเขาอย่างเดียวเลย
อ๋อเป็นเหมือนกันเป็นเหมือนกัน
ครับ
ไม่ได้ดูหนังหรอก
ของพี่ทำอะไรบ้าง
แต่แน่ๆไม่ใส่สูท ไม่ได้ชุดธรรมดาธรรมดาจับมือ
จับมือเนาะ
แล้วเราจะเกรงมากว่าเอ๊ะพอหลังจากจับมือแล้วยังไงต่อนะเราวางแผนว่าเฮ้ยต้องโอบสิวะ
ใช่ใช่โอ
แล้วพอปุ๊บจับพอจับปั๊บได้ปั๊บดูแล้วได้เว้ยได้เว้ยแต่มันก็ยังเขินๆเอาว่าโอบยังไงดีก็เริ่มปล่อยมือปุ๊บแล้วก็
<laughs> อันนี้
ยังไม่วางอย่างนี้ก่อน
โอบยังไงเอา
มือเปียก
ไม่
วาง
มือเปียก
วางอย่างนี้ก่อน
เอากลับเอามือกลับมาก่อน
มือเปียก
เช็ดก่อนเช็ดก่อนอันนี้เช็ดก่อนมันเปียก
เช็ดก่อนมันเปียกมันเปียกมันเปียก
เนี่ยมันต้องอย่างนี้ก่อน
มันต้องไป
แล้วก็ดูหนังแบบ
มันต้องบิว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 
แต่แขนเราสั้นนะ
จับได้แค่ไหล่
ใช่อ่ะ
โอบไม่ได้จับได้แค่ไหล่กว่าจะ
ในโรงหนังมันโอบไหล่เหรอวะ
โอบไม่โอบได้เลื่อย บึ๊บแล้วก็สุดมือแล้วก็ทำมืออย่างนี้บึ๊บ
อันนี้จับครับลงต่ำครับจับ ไม่จับต้องลงต่ำกันเลยนะถ้าโอบต้องอย่างนี้
โอบต้องอย่างนี้อ่ะ
นะไฟจับแล้วอ่ะนะลัดขั้นตอนอันนี้ลัดขั้นตอนต้องโอบก่อน
รันขั้นตอน โอ้ย
หรอเข้าโรงหนังจับเลยเหรอ
เอ้ย
จริงๆจริงๆเป็นคำถามที่ดีมากนะพี่หอมที่พี่หอมถามเมื่อกี้ว่ามันโอบได้เหรอวะเพราะว่ามันมีที่กั้นถูกไหม
ใช่มันโอบได้ใช่ไง
โอบได้โอบได้ทำได้
จริงๆมันไม่สบายหรอกมันจะเป็นท่าที่แบบท่าแปลกๆท่าไม่สบายแต่ด้วยความที่โอ้ยอยากโอบจังเลยว่าอะไรเงี้ยมันจะอยู่เงี้ย
ถ้าแปลกๆอ่ะ
มันจะอยู่เงี้ย
ใช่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 
แล้วเราก็จะเอาหัวเขามาซบเราจะนั่งอยู่เงี้ยเป็นชั่วโมงก็ได้นะพี่โอ้ยมีความสุขจังเลยว่าอะไรเงี้ย
ใช่ ชาไปหมดเลยอ่ะ
แล้วก็หอมเขาแล้วก็หอมหูเขาก่อน
หอมหมูก่อน
หอมหูแล้วก็หอมแก้มอะไรเงี้ย
หอมหมู
หัวหูแล้วก็มา
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่
อ๋อแค่นั้นคือแค่นั้นแค่นั้นแค่นั้น
หัวหูแล้วไปเข่าเลย
เอา
ไปเข่าเลย
ไปเข่าเลย
ไว้แค่นี้ก่อน
โอเคโอเค
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าพูดลึกกว่านั้นเดี๋ยวโรงหนังที่ผมเคยไปดูเขาได้ยินเขาเอาไฟออกมาซวย
ไป